วายแรงมากแม่สาวน้ำชาชีรณัฐนะคะ ชีเดือดอะไรเนี่ย ออกมาฟาดสตอรี่ฉ่ำๆเลยค่ะ เรื่องเดิมกับคนใหม่ พร้อมกับอีโมจิรูปงูนะคะ งูอะไรคะ งูเขียวหรือว่างูพิษกันแน่ พร้อมกับให้กำลังใจนะคะ โดยการโพสต์รูปคู่กับสาวออมสุชา หลังถูกโยงเป็นดาราฮุบกิจการ จากกรณีที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าดาราสาวหน้าแบ๊วฮุบกิจการมูลค่าความเสียหายกว่าร้อยล้านบาทค่ะ ซึ่งก็ถูกโยงไปที่สาวออมสุชาเต็มๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะทางด้านสาวออมเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ยืนยันนะคะ ว่าไม่เคยโกงใคร พร้อมต่อสู้ตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ โดยคู่กรณีของสาวออมสุชาเนี่ยนะคะก็ได้มาออกรายการโหนกระแสคู่กับพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ แต่ระหว่างที่รายการกำลังออนอยู่นะคะ สาวน้ำชาชีรณัฐที่เคยมีข่าวเกี่ยวกับการทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยค่ะ ก็ได้ออกมาฟาดสตอรี่เดือดๆฉ่ำๆเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะคะ โดยเธอเนี่ยก็ได้โพสต์สตอรี่ประมาณว่า เรื่องเดิมกับคนใหม่พร้อมกับอีโมจิรูปงูทำตัวเป็นเหยื่อมองตัวเองบ้างนะคะ แสดงเก่งขึ้นเยอะหลังจากฝึกมาหลายปี พร้อมกับทิ้งท้ายด้วยอีโมจิรูปงูตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่างูอะไร งูเขียวหรืองูพิษกันนะ และสาวน้ำชาเนี่ยหมายถึงใคร หรือว่าหมายถึง หมายถึงใครก็เดี๋ยวค่อยไปตามสืบกันเอาเองนะจ๊ะ